สถานภายตั้งแต่บ่ายสองโมงนะครับถึงห้าโมงเย็นสามชั่วโมงเต็มพี่น้องชาวเมืองชลไปเชียร์กัน
ครับ ยกที่สองครับมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่สองมุมแดงกุหลาบดำสจเปียกอุทัยและเงินน้องบีเล็กทอเทพสุทินหรือเพชรทอเทพสุทินครับ
เอาครับวันนี้ดูครับจะฝ่าดงแข้งได้ไม่ได้ครับอ้าวครับหมัดซ้ายมาแข้งซ้ายไปครับ
เอาคืนแล้วครับจะเอาคืนกุหลาบดำที่โดนถีบหงายท้อง
เอาล็อกแน่นๆครับ ยังตีไม่ได้
อยู่ที่จังหวะจังหวะขวาของเพชรนี่ดู ไม่ไหวครับ
โอ้โห
โอ้
ศอกมาแล้วครับอ้าวครับมาบ้างเหมือนกันครับหมัด
โอ้ โอ้แกสวนกลับไวฮะ
ใครน็อกใครครับ
โอ้คู่นี้อ้าวครับ
โอ้
อยู่ที่ว่าใครน็อกใครครับ
ต่อยซ้ายเต็มๆอีกแล้วจับศอกครับโดน
โอ้
ศอกสั้นศอกเจอ
โอ้
โอ้ย
ศอก
อ้าวคนนึงก็ต่างคนต่าง
โอ้
จะไปยากอะไรเพื่อน
โดนครับ หมัดมาครับโอ้ย
โอ
จะไปยากอะไร
้
ไม่ยากเลย
เดี๋ยวนับแล้วครับนับแล้ว
ลงไปแล้ว ลงไปนับสองสาม
สองสาม
สี่ เข้ามุมกลางเข้ามุมกลางครับ ห้าหกเข้ามุมกลางครับ
เอาครับ
กุหลาบดำต้องเข้ามุมกลางตามกติกานับต่อ
อ้าว
ต้องต้องนับถึงแปดนะครับถึงจะชกต่อได้
นับต่อครับ ดูครับ
เอาแล้วครับ
นักมวยพร้อมเอานาทีทอง
ใครหล่น ใครหล่น
นาทีทอง
มาแล้วครับหมัดมาแล้วหมัดมาแล้ว
เอาดอกหลังนี่
หมัดมาแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย
เด็ดขาดไปเลยครับด้วยพลังหมัดที่ทรงพลังของกุหลาบดำ
เรียบร้อยโรงเรียนสุรินทร์นี่ครับ นี่ครับ ลูกถีบ ทำให้เกิด pressure แรงกดดันขึ้นมาทันที กุหลาบดำเลยเช็คบัญชีคนที่ถีบ
เป็นการชนะไปแบบเทคนิคน็อกเอาท์ครับคือกรรมดอกสุดท้ายนี่กรรมการไม่นับแล้วครับ
ดูนะครับ กุหลาบดำสจเปียกอุทัยโดนถีบยกหนึ่งครับ หลังจากนั้นบูละเลงเลือดครับหมัดซ้ายต่อยเมาแล้วครับหมัดที่สอง super slow ดูนะครับศอกครับศอกซ้ายนะครับเข้าคาง โดนเข้าไปเต็มๆครับน้องบีเล็กหรือ เพชรในปัจจุบันนี้ครับลูกนี้ หลังจากถูกนับนะครับนี่เมาแล้วครับหลับแล้วหลับไปแล้วหลับกลางอากาศแล้ว จบเร็วครับยกที่สอง
ไปแบบเด็ดขาดไปเลยครับเทคนิคน็อกเอาท์เพียงแค่ยก